สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportsnewTDED กันเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวแอบมองมาดริดค่าฉีกสัญญาถูกเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ย้ายได้ซัมเมอร์นี้อาร์สื่อเมืองกระทิงแฉเออร์ลิ่ง ฮาลันด์กองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำสัญญามีเงื่อนไขย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์ภายใต้ค่าฉีกสัญญาที่ย่อมเยาวกว่าทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกด้วยกันฮาลันด์กลับมาตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดอีกรอบด้วยเชื่อว่าเขาวางแผนเป้าย้ายไปค้าแข่งกับทีมราชันชุดขาวในอนาคตแม้จะบอกปัดข้อเสนอจากทีมดังของลาลีกาโดยเลือกย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาสร้างชื่อกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กระนั้นก็ดีสื่อสเปนิชกล่าวอ้างเมื่อ เก้า มกราคมว่าศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ทำเงื่อนไขสัญญากับเรือใบสีฟ้าว่าเขาสามารถย้ายไปราบประตูให้กับเรอัลมาดริดได้ในซัมเมอร์นี้ด้วยค่าฉีกสัญญาที่ย่อมเยา แปดสิบหก ล้านปอนด์หรือราว สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทขณะเดียวกันกับฟอสเสริมว่าฮารันทำเงื่อนไขฉีกสัญญาย้ายไปค้าแข่งกับอีกสโมสรในพรีเมียร์ลีกได้เช่นกันแต่เป็นเม็ดเงินที่สูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือราว เจ็ดพันสามร้อยสิบ ล้านบาทขึ้นแพงกว่าค่าฉีกสัญญาที่ราชาชุดขาวสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้เท่าตัวเลยทีเดียวอาร์ตเสริมต่อว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาแสดงให้เห็นว่าพ่อค้าแข้งร่างยักษ์ละหายย้ายไปร่วมเรอัลมาดริดในซีซั่นหน้าเพื่อร่วมประสานงานกับจูดเบลลิงแฮมเพื่อนเก่าในทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ